สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วเราได้รู้จักกับเมทริกซ์กันไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูการบวกกันของเมทริกซ์และการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริง ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ข้อแรกหาผลบวกของเมทริกซ์ข้อที่ 2 หาผลคูณของเมทริกซ์กับจำนวนจริง ข้อที่ 3 หาผลลบของเมทริกซ์ข้อที่ 4 อธิบายเกี่ยวกับเมทริกซ์ศูนย์เอกลักษณ์การบวก และตัวผกผันการบวกของเมทริกซ์และข้อสุดท้ายใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับการบวกเมทริกซ์และการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงในการแก้ปัญหาค่ะ เรามาดูที่บทนิยาม 3 การบวกเมทริกซ์กันเลยนะคะ ให้เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ Aij ที่มีขนาด m คูณ n และเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ Bij ที่มีขนาด m คูณ n เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันนั่นคือมีขนาดเป็น m คูณ n ผลบวกของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B คือเมทริกซ์ Cij ที่มีขนาด m คูณ n สังเกตว่ามีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เมื่อ Cij เท่ากับ Aij บวก Bij หมายความว่าเรานำสมาชิกที่ตำแหน่งเดียวกันของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B มาบวกกันนั่นเองสำหรับทุก i เป็นสมาชิกของเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง m และ j เป็นสมาชิกของเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง n เขียนแทนเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราใช้เครื่องหมายบวก นั่นคือเมทริกซ์ Aij ที่มีขนาด m คูณ n บวกเมทริกซ์ Bij ที่มีขนาด m คูณ n เท่ากับเมทริกซ์ Aij บวก Bij ที่มีขนาด m คูณ n มาดูตัวอย่างกันค่ะ ให้เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์นี้ และเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์นี้ จงหาเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B และเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A เราจะเริ่มกันที่เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ก่อนนะคะ ขั้นแรกในการหาผลบวก เราจะพิจารณาที่ขนาดของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B ว่าเท่ากันไหมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทั้ง2เมทริกซ์นี้มีขนาดเป็นเท่าไหร่คะ2คูณ3นั่นเองมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสามารถหาเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ได้นะคะ ซึ่งวิธีการหาผลบวกเรา นำสมาชิกที่ตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะได้เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น 3 0 1 -1 1 1 ต่อไปเราจะไปดูที่เมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A บ้างนะคะ แน่นอนขนาดของทั้ง2เมทริกซ์นี้มีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราจึงสามารถหาเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A ได้นะคะ ในทำนองเดียวกันเราจะนำสมาชิกที่ตำแหน่งเดียวกันของเมทริกซ์ B และเมทริกซ์ A มาบวกกันนะคะ เราก็จะได้เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น 3 0 1 -1 1 1 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B กับเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A เป็นยังไงกันคะ เท่ากันนั่นเอง ครูถามว่าแล้วเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A สำหรับทุกๆเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B ที่มีขนาดเท่ากันไหมเอ่ย เมื่อเราพิจารณาจากสมบัติการสลับที่การบวกของจำนวนจริงนะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A เรามาต่อที่บทนิยาม 4 กันนะคะ การคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริง ให้เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ Aij ที่มีขนาด m คูณ n และ C เป็นจำนวนจริง ผลคูณของ C กับเมทริกซ์ A คือเมทริกซ์ Bij ที่มีขนาด m คูณ n สังเกตว่ามีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ A เมื่อ Bij เท่ากับ C คูณ Aij นั่นคือเรานำ C คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ A สำหรับทุก i เป็นสมาชิกของเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง m และ j เป็นสมาชิกของเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง n เขียนแทนผลคูณของ C กับเมทริกซ์ A ด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ เราเขียนจำนวนจริง C ติดกับเมทริกซ์ A นั่นคือ C คูณเมทริกซ์ Aij ที่มีขนาด m คูณ n เท่ากับเมทริกซ์ C คูณ Aij ที่มีขนาด m คูณ n เราดูที่ตัวอย่างกันนะคะ ให้เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์นี้ จงหา-3คูณเมทริกซ์ A วิธีการหาผลคูณนะคะ เราจะนำ-3คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ A ดังนั้นเราจะได้ว่า-3คูณ2เป็น-6 -3คูณ-1เป็น3 -3คูณ1เป็น-3และ-3คูณ0เป็น0นี่คือผลลัพธ์จากการคูณ-3กับเมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็น-6 3 -3และ 0 นักเรียนลองหาผลลัพธ์ของ 1 คูณเมทริกซ์ A ดูนะคะ วิธีการคูณเราจะนำ1คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ A ดังนั้นเราก็จะได้เป็นเมทริกซ์นี้ซึ่งมีสมาชิกเป็น2 ลบ 1 1 และ 0 สังเกตเห็นว่าเมทริกซ์นี้คือเมทริกซ์อะไรคะ คือเมทริกซ์ A นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราได้นะคะ เราจะได้ว่า1คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ A ดูต่อกันนะคะกำหนดเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นดังนี้นะคะ จงหาเมทริกซ์ A บวก2คูณเมทริกซ์ B นักเรียนลองหาดูนะคะ แล้วเรามาดูกัน วิธีการหาเราจะยังไม่พิจารณาเมทริกซ์ A แต่ว่าเราจะมาหาผลคูณของ 2 กับเมทริกซ์ B ก่อนโดยที่นำ2คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ B ดังนั้นเราจึงได้เมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็นลบ2 2 4 ลบ4 ลบ2 6 จากนั้นเราหาผลบวกของ2เมทริกซ์นี้ได้ไหมคะ นั่นคือเราต้องพิจารณาที่ขนาดของทั้ง2เมทริกซ์นี้ว่ามีขนาดเท่ากันไหมนะคะ จะเห็นว่าทั้ง2เมทริกซ์มีขนาดเป็น2คูณ3ดังนั้นเราสามารถหาผลบวกของเมทริกซ์ทั้ง2นี้ได้ โดยที่นำสมาชิกที่ตำแหน่งเดียวกันของทั้ง2เมทริกซ์นี้มาบวกกันนะคะ ดังนั้นเราจึงได้เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็นลบ1 3 4 ลบ2 ลบ3 9 ทีนี้เรามีข้อกำหนดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เรามาดูกันค่ะ เขียนแทนผลคูณของเมทริกซ์ A กับลบ1ด้วยลบเมทริกซ์ A นั่นคือลบเมทริกซ์ A เท่ากับลบ1คูณเมทริกซ์ A เราจะนำข้อกำหนดนี้ไปใช้กับบทนิยามถัดไป มาดูกันเลยค่ะ บทนิยาม 5 การลบเมทริกซ์ให้เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันเมทริกซ์ A ลบด้วยเมทริกซ์ B คือผลบวกของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ลบ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ นั่นคือเราใช้เครื่องหมายลบได้ นั่นคือเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ A บวกด้วยลบเมทริกซ์ B ดูตัวอย่างกันนะคะ ให้เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นดังนี้นะคะ จงหา 3 คูณเมทริกซ์ A ลบด้วย 4 คูณเมทริกซ์ B นักเรียนลองหาดูก่อนนะคะ โดยใช้บทนิยามก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 3 คูณเมทริกซ์ A ลบ 4 คูณเมทริกซ์ B เท่ากับ 3 คูณเมทริกซ์ A บวกด้วยอะไรเอ่ย ลบ4คูณเมทริกซ์ B นั่นเอง จากนั้นเราแทนเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B นะคะเราจะหาผลคูณของ 3 กับเมทริกซ์ A โดยที่นำ3คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ A จากนั้นเราหาผลคูณของลบ4กับเมทริกซ์ B โดยนำลบ4คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ B ดังนั้นเราจะได้ว่า 3 คูณเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์นี้จึงมีสมาชิกเป็นลบ3 0 6 3 9 9 และลบ4คูณเมทริกซ์ B เราได้เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็นลบ4ลบ4ลบ8 4 0ลบ8จากนั้นเราจะหาผลบวกของ2เมทริกซ์นี้ใช่ไหมคะ โดยที่พิจารณาดูว่า2เมทริกซ์นี้มีขนาดเท่ากันไหม นักเรียนจะเห็นว่าทั้ง2เมทริกซ์นี้มีขนาดเป็นเท่าไหร่เอ่ย3คูณ2นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะสามารถหาผลบวกของทั้ง2เมทริกซ์นี้ได้ เพราะว่ามีขนาดเท่ากันนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็นลบ7ลบ4ลบ2 7 9 1 ดูต่อที่บทนิยาม 6 เมทริกซ์ที่มีขนาด m คูณ n และสมาชิกทุกตำแหน่งเป็น 0 เรียกว่าเมทริกซ์0เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ นี่คือเมทริกซ์0ที่มีขนาด m คูณ n หรือใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ เราละขนาดของเมทริกซ์ได้นะคะ อย่างเช่นเมทริกซ์เหล่านี้นะคะ คือเมทริกซ์0ที่มีขนาดแตกต่างกัน สังเกตเห็นว่าสมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์นั้น เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 0 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนลองดูนะคะ เมื่อครูกำหนดให้เมทริกซ์ E คือเมทริกซ์นี้ ถามว่าเมทริกซ์ E บวกเมทริกซ์อะไรเท่ากับเมทริกซ์ E เมทริกซ์ใดๆจะบวกกันได้เมื่อเมทริกซ์นั้นต้องมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเมทริกซ์ที่เราต้องการนี้มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย2คูณ2นั่นเองสมาชิกล่ะคะเป็นเท่าไหร่บ้างเอ่ย สังเกตว่า 1 บวกอะไรได้ 1 ลบ2บวกอะไรได้ลบ2ลบ3บวกอะไรได้ลบ3และ4บวกอะไรได้4เราจะได้ว่าเมทริกซ์นี้คือเมทริกซ์ที่สมาชิกทุกตำแหน่งเป็น0นั่นเอง นี่คือเมทริกซ์อะไรคะ เมทริกซ์0เราจึงได้ว่าเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์0เท่ากับเมทริกซ์ E ดูต่อกันนะ ถามว่าเมทริกซ์อะไรบวกเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์ E เมทริกซ์นี้ต้องมีขนาดเท่าไหร่คะ ขนาดเป็น2คูณ2นั่นเองเพราะต้องมีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ E จึงบวกกันได้นะคะแล้วสมาชิกแต่ละตำแหน่งเป็นเท่าไหร่บ้างเอ่ย เราจะได้ว่าสมาชิกแต่ละตำแหน่งเป็น0นั่นเองนี่คือเมทริกซ์0ดังนั้นเราจึงได้ว่าเมทริกซ์0บวกเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์ E นักเรียนลองดูต่อนะคะกำหนดให้เมทริกซ์ E คือเมทริกซ์เดิมนะคะถามว่าเมทริกซ์ E บวกเมทริกซ์อะไรเท่ากับเมทริกซ์0เอ่ย เมทริกซ์นี้ต้องมีขนาดเท่าไหร่คะขนาดเป็น2คูณ2นั่นเองสมาชิกของเมทริกซ์ล่ะเป็นอะไรบ้างคะ1บวกอะไรได้0ลบ2บวกอะไรได้0ลบ3บวกอะไรได้0และ4บวกอะไรได้0เอ่ยเราจะได้ว่าสมาชิกของเมทริกซ์นี้เป็นลบ1 2 3ลบ4นั่นเองเราจะสังเกตเห็นว่าเมทริกซ์ E บวกลบเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์0นั่นเองดูต่อกันนะคะถามว่าเมทริกซ์อะไรบวกเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์0ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะเมทริกซ์นี้เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด2คูณ2และสมาชิกแต่ละตำแหน่งเป็นอะไรบ้างคะลบ1 2 3ลบ4ดังนั้นเราจึงได้ว่า ลบเมทริกซ์ E บวกเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์0นักเรียนลองดูนะคะว่าเมื่อกำหนดเมทริกซ์ E คือเมทริกซ์เดิมนะคะ นักเรียนลองหาดูซิว่า0คูณเมทริกซ์ E ได้อะไรเอ่ย วิธีการนะคะในการหาผลคูณเราก็นำ0คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ E ดังนั้นเราจึงได้ว่าสมาชิกทุกตำแหน่งของผลลัพธ์ของเราเป็น0นั่นเองนี่คือเมทริกซ์อะไรคะเมทริกซ์0ดังนั้นสิ่งที่เราได้นะคะเราจึงได้ว่า0คูณเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์0สังเกตว่า0ตรงนี้คือจำนวนจริงนะคะ0ที่เป็นจำนวนจริงคูณเมทริกซ์ E เท่ากับเมทริกซ์0เราได้เรียนรู้การบวกเมทริกซ์และการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงกันแล้วนะคะต่อไปเราจะไปดูที่สมบัติกันบ้าง ทฤษฎีบท1นะคะให้เมทริกซ์ A เมทริกซ์ B เมทริกซ์ C และเมทริกซ์0เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด m คูณ n และ C D เป็นจำนวนจริงใดๆจะได้ว่าข้อที่1เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ A ข้อที่2เมทริกซ์ A บวกด้วยเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ C เท่ากับเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B บวกด้วยเมทริกซ์ C เราสามารถเปิดวงเล็บได้เลยนะคะนั่นคือเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B บวกเมทริกซ์ C ข้อที่ 3 ถามว่าเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์อะไร เท่ากับเมทริกซ์นั้นบวกเมทริกซ์ A และเท่ากับเมทริกซ์ A นักเรียนจะเห็นว่าเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์อะไรเท่ากับเมทริกซ์ A คะ นั่นคือเมทริกซ์ 0นั่นเอง และเมทริกซ์อะไรบวกเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ A เอ่ย เมทริกซ์ 0นั่นเอง ดังนั้นนะคะเมทริกซ์ 0เป็นเอกลักษณ์การบวกในเซตของเมทริกซ์ขนาด m คูณ n เพราะไม่ว่าเราจะนำสมาชิกตัวไหนในเซตของเมทริกซ์บวกด้วยเมทริกซ์ 0จะได้ตัวมันเองเสมอนั่นเอง ข้อที่ 4 นะคะถามว่าเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์อะไรเท่ากับเมทริกซ์นั้นบวกเมทริกซ์ A และเท่ากับเมทริกซ์ 0 เมทริกซ์นี้คือเมทริกซ์อะไรคะเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์อะไรเท่ากับเมทริกซ์ 0เอ่ย ลบเมทริกซ์ A นั่นเอง และเมทริกซ์อะไรบวกเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ 0เอ่ย ตอบว่าเมทริกซ์อะไรคะ ลบเมทริกซ์ A นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่าลบเมทริกซ์ A เป็นตัวผกผันการบวกหรือ inverse การบวกของเมทริกซ์ A ข้อที่ 5 C คูณด้วยเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B เท่ากับ C คูณเมทริกซ์ A บวก C คูณเมทริกซ์ B ข้อที่ 6 C บวกเมทริกซ์ D คูณด้วยเมทริกซ์ A เท่ากับ C คูณเมทริกซ์ A บวก D คูณเมทริกซ์ A ข้อ 7 C คูณ D คูณด้วยเมทริกซ์ A เท่ากับ C คูณด้วย D คูณเมทริกซ์ A ข้อ 8 1 คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ A ข้อ 9 0 คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ 0 มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ พลังงานและปริมาณสารอาหารที่ได้รับจากอาหารแต่ละอย่าง ของร้านอาหารแห่งหนึ่งแสดงได้ดังตารางต่อไปนี้ นักเรียนจะเห็นว่าตารางนี้แสดงพลังงานที่มีหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่ ไขมันที่มีหน่วยเป็นกรัม และโซเดียมที่มีหน่วยเป็นมิลลิกรัมจากการรับประทานข้าวผัดกุ้ง 1 จาน ไก่ทอด 1 ชิ้น และลอดช่อง 1 ถ้วย ถ้ารับประทานข้าวผัดกุ้ง 1 จาน ไก่ทอด 3 ชิ้น และลอดช่อง 2 ถ้วย จะได้รับพลังงานไขมันและโซเดียมอย่างละเท่าใด นักเรียนเห็นว่าเราต้องพิจารณาเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่าไหร่คะ3คูณ3ไม่เอ่ย หรือว่า1คูณ3คะ ตอบว่า1คูณ3นั่นเอง โดยที่เราให้พลังงานและปริมาณสารอาหาร จากข้าวผัดกุ้ง 1 จานแทนด้วยเมทริกซ์ A จากไก่ทอด 1 ชิ้นแทนด้วยเมทริกซ์ B และจากลอดช่อง 1 ถ้วยแทนด้วยเมทริกซ์ C ดังนั้นนะคะเราจะได้ว่าปริมาณพลังงานและสารอาหารจากข้าวผัดกุ้ง 1 จานคือเมทริกซ์ A จากไก่ทอด 3 ชิ้นคือ 3 คูณเมทริกซ์ B และจากลอดช่อง 2 ถ้วยคือ 2 คูณเมทริกซ์ C นั่นเองนะคะดังนั้นในวิธีทำนะคะเราจะเริ่มที่ให้เมทริกซ์ A แทนพลังงานและสารอาหารที่ได้รับจากข้าวผัดกุ้ง 1 จานเมทริกซ์ B แทนพลังงานและสารอาหารที่ได้รับจากไก่ทอด 1 ชิ้นและเมทริกซ์ C แทนพลังงานและสารอาหารที่ได้รับจากลอดช่อง 1 ถ้วย ดังนั้นนะคะเราจะได้ว่าพลังงานและสารอาหารจากการรับประทานข้าวผัดกุ้ง 1 จานไก่ทอด 3 ชิ้นและลอดช่อง 2 ถ้วยเขียนในรูปเมทริกซ์เป็นยังไงเอ่ย ข้าวผัดกุ้ง 1 จานคือ เมทริกซ์ A บวกด้วยไก่ทอด 3 ชิ้นคือ 3 คูณเมทริกซ์ B และลอดช่อง 2 ถ้วยคือ 2 คูณเมทริกซ์ C นั่นเองนะคะจากนั้นเราก็แทนค่าเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B และเมทริกซ์ C ซึ่งเราจะยังไม่พิจารณาเมทริกซ์ A นะคะแต่เราจะหาผลลัพธ์ของ 3 คูณเมทริกซ์ B โดยที่นำ3คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ B นั่นเองดังนั้นเราจึงได้เมทริกซ์นี้ออกมานะคะเป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น 510 33 แล้วก็ 750 จากนั้นเราหาผลคูณของ 2 กับเมทริกซ์ C โดยที่นำ2คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ C ดังนั้นเราจึงได้เมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น 420 4 และ 40 นั่นเองนักเรียนจะเห็นว่าทั้ง 3 เมทริกซ์นี้บวกกันได้ไหมคะเราต้องพิจารณาที่ขนาดของทั้ง 3 เมทริกซ์นี้ใช่ไหมคะว่ามีขนาดเท่ากันไหมจะเห็นว่าทั้ง 3 เมทริกซ์มีขนาดเป็น1คูณ3นะคะดังนั้นเราจึงสามารถหาผลบวกของ 3 เมทริกซ์นี้ได้นะคะโดยที่นำสมาชิกที่ตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็ได้แล้วว่าถ้ารับประทานข้าวผัดกุ้ง 1 จานไก่ทอด 3 ชิ้นและลอดช่อง 2 ถ้วยจะได้พลังงาน 1,525 กิโลแคลอรี่ไขมัน 44 กรัมและโซเดียม 1,890 มิลลิกรัม ครูต้าฝากการบ้านเด็กๆไว้นะคะให้เมทริกซ์ A เมทริกซ์ B และเมทริกซ์ C เป็นดังนี้นะคะให้นักเรียนหาและสังเกตผลลัพธ์ต่อไปนี้มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะฝากไว้แล้วก็ฝากทบทวนทฤษฎีบทที่ 1 ร่วมด้วยนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลบวกของเมทริกซ์เมื่อเราต้องการหาผลบวกของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ขั้นแรกเราจะต้องพิจารณาที่ขนาดของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ก่อนว่ามีขนาดเท่ากันไหม นะคะ จากนั้นในการหาผลบวกเราจะนำสมาชิกที่ตำแหน่งเดียวกันของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B มาบวกกันนั่นเองและผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ขนาดของเมทริกซ์นั้นจะมีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B การหาผลคูณของเมทริกซ์กับจำนวนจริงนะคะ ถ้าเราต้องการหาผลคูณของจำนวนจริง C กับเมทริกซ์ A เราสามารถนำ C คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งของเมทริกซ์ A และผลลัพธ์ที่ได้จะมีขนาดเท่ากับเมทริกซ์ A ด้วยสำหรับการหาผลลบของเมทริกซ์นะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ A บวกด้วยลบเมทริกซ์ B และเรายังได้รู้จักกับเมทริกซ์ศูนย์เอกลักษณ์การบวกและตัวผกผันการบวกของเมทริกซ์ ซึ่งเมทริกซ์ศูนย์เป็นเมทริกซ์ที่สมาชิกทุกตำแหน่งเป็น0นอกจากนี้เมทริกซ์ศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกในเซตของเมทริกซ์ด้วย และเราสามารถหาตัวผกผันการบวกหรือ inverse การบวกของเมทริกซ์ A ได้เสมอนั่นคือลบเมทริกซ์ A นั่นเอง นอกจากนี้เรายังได้ใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับการบวกเมทริกซ์และการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริง ในการแก้ปัญหาสถานการณ์เกี่ยวกับพลังงานและปริมาณสารอาหารที่ได้รับจากการรับประทานอาหารอีกด้วยค่ะ
ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเมทริกซ์จะเป็นอะไรนั้น ตามไปดูตอนต่อไปเลยค่ะ